มาดูปัญหาใกล้ตัวอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือของคนไทยนี่แหละค่ะ สถิติล่าสุดนั้นทั่วประเทศพบว่ามีการเปิดใช้งานประมาณ ห้าสิบ ล้านเลขหมาย พูดง่ายๆก็คือว่ามีการพกพาโทรศัพท์มือถือติดตัวกันเกือบ ห้าสิบ ล้านเครื่องนะคะ แต่ว่าการใช้งานโดยที่ไม่ศึกษาวิธีใช้อย่างปลอดภัยนั้น อาจทำให้เกิดอันตรายถึงเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ
แม้ว่าประเทศไทยจะมีการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์กันมานาน แต่ก็ยังพบว่ามีปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือที่เป็นอุปกรณ์ติดตัวผู้ใช้ และปัญหาที่มักพบคือแบตเตอรี่ระเบิด จากการสำรวจพบว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือมีอยู่สามประเภท คือแบบที่ผลิตโดยเจ้าของโทรศัพท์เอง แบบที่ผลิตมาสำหรับใช้กับมือถือยี่ห้อต่างๆ และลอกเลียนแบบ ซึ่งอย่างหลังนี้จะมีคุณภาพต่ำราคาถูก และเสี่ยงต่อการใช้งานผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตบอกว่าในการผลิตจำนวนมากนั้น โอกาสของการเกิดข้อบกพร่องก็มีอยู่บ้าง ดังนั้นจึงยากที่ผู้บริโภคจะดูเองด้วยตาเปล่า ว่าจะเลือกซื้อแบตเตอรี่แบบไหน จึงมีวิธีสังเกตการใช้งานของแบตเตอรี่เอง สาม ข้อ หนึ่ง เวลาชาร์จจะสั้นลง สอง ร้อนผิดปกติเวลาใช้งานและชาร์จ และ สาม ลูกโทรมบวมผิดรูป เพราะข้างในมีแก๊ส หากมีข้อใดข้อหนึ่งนั้นให้หยุดใช้โดยทันที โดยแก๊สในแบตเตอรี่มือถือจะเกิดจากขั้วบวกและขั้วลบช็อต เนื่องจากฉนวนไม่ทำงาน ดังนั้นเมื่อเกิดแก๊สทำให้เกิดแรงดัน เวลาระเบิดสะเก็ดวัสดุและเขม่าจึงกระจาย หากนำไปไว้ใกล้กับอวัยวะสำคัญ ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ โดยบางยี่ห้อมีการนำเทคโนโลยีมาช่วยลดความรุนแรง หากเกิดระเบิด เช่นมีการเปิดช่องระบายอากาศ สอง จุด เพื่อไม่ให้มีแรงอัดมาก
ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงผู้บริโภคเนี่ยใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีเยอะเลยนะครับอย่างเช่นกล้องดิจิตอล โน้ตบุ๊กนะฮะหรือว่าพวก เอ็ม พี สาม หรืออะไรก็ตามที่มันที่มันใช้แบตเตอรี่ที่มันมีเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่พกพาได้เนี่ยมันมีแบตเตอรี่ทั้งนั้นแต่ถ้ามันใช้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยโอกาสที่มันจะระเบิดเนี่ยมันก็มี
แบตเตอรี่หนึ่งก้อนมีอายุประมาณ สอง ปี ราคาเฉลี่ยก้อนละ สามร้อย บาท ผู้บริโภคให้สังเกตตามคำแนะนำ และให้เลิกใช้ทันที มิฉะนั้นอาจจะเสี่ยงต่อการพบกับปัญหาแบตเตอรี่มือถือระเบิดได้ อย่างไรก็ดีกรณีที่ผู้บริโภคมีความไม่มั่นใจในคุณภาพของสินค้า ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ก็เป็นที่พึ่งอีกแห่งหนึ่งให้ไปร้องเรียน และจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือประสานงาน จนคดีสิ้นสุด หากต้องมีการฟ้องร้องกัน
จะรับโทรศัพท์ก็ปรากฏว่าก็มีกระแสไฟฟ้านะครับลงมาที่โทรศัพท์โทรศัพท์ระเบิดนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวมาสัก สองสาม ปีมาแล้ว เราเองเราก็เรียกมาเจรจาไกล่เกลี่ยตามกระบวนการของสคบแต่ทางผู้ประกอบการก็ ไม่แสดงความรับผิดชอบเราก็ฟ้องคดีกันไปนะครับขณะนี้ก็อยู่ในชั้นศาลอยู่นะครับ
สำหรับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือที่สงสัยว่าแบตเตอรี่ที่ใช้งานอยู่จะเสื่อมคุณภาพ แนะนำให้เลิกใช้เพื่อความปลอดภัย ส่วนการถนอมให้ใช้งานได้นานที่สุด ผู้ผลิตเตือนว่าควรชาร์จแต่พอเต็มประมาณ สามชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ศรีสุดาวินิจสุวรรณสำนักข่าวไทยรายงาน